คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากความงดงามทางธรรมชาตินะคะแล้วก็ความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมแล้วนะคะยังมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ร่วมระหว่างไทยพม่าที่ทำให้ในแต่ละปีนะคะมีคนไทยไม่น้อยค่ะหลั่งไหลไปเที่ยวที่พม่านะคะและที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังพูดคุยกับแขกรับเชิญที่เป็นคนพม่าเนี่ยแหละค่ะที่สนใจศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ร่วมนี้นะคะช่วงที่แล้วค่ะเราคุยค้างนะคะถึงหลักฐานชิ้นสำคัญนั่นคือบาทแก้วมรกตนะคะที่บอกว่าไม่น่าจะใช่เป็นบาทของสามัญชน
ถูกต้องถูกต้อง
ธรรมดาที่บวชเป็นพระนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ทีนี้อย่างนี้ค่ะคุณมิกกี้นอกเหนือจากหลักฐานชิ้นนี้นะคะที่เจอที่สุสานที่เมืองอมรปุระแล้วนะคะที่เป็นสุสานที่เชื่อกันว่าบรรจุพระบรมอัฐิของเจ้าฟ้าอุทุมพรเนี่ยนะคะยังมีหลักฐานชิ้นอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชิ้นเลยแต่ว่าทำให้คุณมิกกี้เนี่ยตื่นเต้นเข้าไปอีก สิ่งที่เจอทำให้คุณมิกกี้เชื่อมั่นว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ครั้งแรกที่ผมเข้าไปแล้วก็เคลียร์พื้นที่
ค่ะ
แล้วก็เป็ดหน้าเดียน ตอนแรกๆก็ผมก็คิดว่าเป็นแบบเป็นสถูปของพระเจ้าอุดมพลนะสถูปเดียวผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ ตอนแรกเชื่อแบบนั้นเหมือนตามที่ใครๆเชื่อนะคะว่าจะมีความเชื่อส่วนหนึ่งแหละเชื่อว่าเนี่ยสถูปเนี่ยน่าจะเป็นสถูป
เชื่อแบบนั้น ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ครับใช่
เจ้าฟ้าอุทุมพรแต่ปรากฏว่า
แล้วก็ มีมีสองสถูปนะเราก็มองเห็นเห็นเห็นอยู่ทั่วทั่วไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีสถูปหนึ่งก็เป็นทุกนักนักวิชาการไทยทางไทยหรือทางพม่าเชื่อกันว่าอันนี้ก็คือสถูปของพระเจ้าอุทุมพลบ้าง นะแต่ว่าผมเองนะสถูปนั้นนะผมไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าเล็กเกินไป
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
เพราะว่าที่งานศพของพระพระเจ้าอุทุมพลเนี่ยเป็นเป็นพระราชทานพระมหากษัตริย์เป็นจัดงานนี้ให้
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะใหญ่กว่านี้
อ่าที่บอกว่าสถูปที่บอกว่าเป็นสถูปปริศนาเนี่ยก็มีอีกหลายสถูปเพราะว่าที่คนสงสัยกันใช่ไหมคะแต่คุณมิกกี้เองไม่เชื่อสถูปนั้นเพราะดูเล็กเกินไป
ใช่ ไล่ไล่ ถูกถูก ใช่เล็กเกินไปมีข้างๆน่ะมีมี
นะคะ
สถูปสถูปใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าสมัยก่อนเรามองไม่ค่อยเห็นเป็นต้นไม้โขงหมด
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่าตรงนั้นเขาค่อนข้างค่อนข้างจะรกร้างนะคะที่บอกว่าจะมีการรื้อถอนนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมก็ไปสัมภาษณ์ผู้แถวๆนี้คนแถวนั้นนะคนที่ทวนท้องถิ่นแถวนั้นนะอายุมากประมาณบางท่านก็ประมาณแปดสิบนะแปดสิบห้าเก้าสิบนะผมไปนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผม
อายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้วผมก็ไปถามนะไปถามว่ารู้จักไหมนิเสในสุสานของพระมหากษัตริย์อยุธยา
ค่ะ
เขาก็รู้จักเขาบอกตรงนั้นน่ะ
รู้จักนะอ๋อ
อยู่ตรงนั้น
ทุกคนก็รู้นะโดยคนที่อายุมากๆนะที่อยู่ตรงนั้นค่ะ
ทุกคนก็รู้จักอยู่ตรงนั้น นะ ผมก็ถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะจำได้ไหมสถูปไหน
ค่ะ
เขาบอกจำไม่ได้
อ่ะ
เพราะว่าตรงนั้นสถูปเยอะ
สถูปเยอะมากนะคะก็จะไม่มีไม่มีใครจำได้
เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีนะมีแต่สองสถูปเองแต่ว่าเขาพูดว่าตรงนั้นมีเยอะมาก
ค่ะ อ่า
เราจำไม่ได้ว่าสถูปไหน
ค่ะ
นะผมก็ว่าอยู่ตรงกลางนั่นนะมีสถูปใหญ่ๆสถูปนี่นะไอ้สถูปเนี่ยรู้จักไหมเขาบอกรู้จักนะ
ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่ายังไงสถูปนั้นน่ะเขาบอกว่าสถูปอุถม
โอ้ สถูปนั้นเรียกว่าสถูป
อุถม
อุทม
อืมเขาบอกผมก็ถามอุถมหมายความว่าอะไรคนรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้แต่รู้แต่ว่า อุถมก็คือพระ
โอ้ มี ความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าบอกว่าเป็นสถูปอุทุมสถูปที่
นะตรงนั้นนะก็
รู้ว่าเป็นพระ
พระ
อืม
ก็อันนี้เป็น ตอนเนียนกันเห็นชัดๆขึ้นมาได้เลย
เห็นชัดๆเลยนะคะเป็นภาพที่ชัดมากๆเลยนะคะทีนี้สิ่งที่คุณมิกกี้เจอต่อเนี่ยก็กลายเป็นว่าบริเวณนั้นเนี่ยน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเฉพาะเจ้าฟ้าอุทุมพรแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับราชวงศ์
ใช่ ใช่ใช่
เพราะอะไรคะ
ใช่เป็นอย่างนี้นะครั้งแรกเนี่ยนะผมขอขอพูดยาวนิดหน่อยเพราะ
ค่ะ
อยากให้เป็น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 ชัดเจนแค่นะ
ค่ะ
เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ ตอนแรกๆองค์เจดีย์นี่นะผมในเคลียร์ไปหมดปุ๊บนะ
ค่ะ
องค์เจดีย์เนี่ยไม่ใช่ลักษณะเป็นแบบสถูปสถูอธิสถูป
ค่ะ
เป็นองค์เจดีย์นี่เป็นลักษณะคล้ายๆพุทธบูชา
อ๋อเป็นพุทธบูชา
พุทธบูชาพุทธบูชา
ค่ะ คือไม่ได้อัฐิสถูปเป็นแต่เป็นพุทธบูชานะคือสร้างเพื่อ
ไม่ใช่ พุทธในโซเนี่ยโซเนี่ยตามประเพณีพม่าเนี่ยนะเป็นชัดๆเลยว่าอันนี้เป็นพุทธบูชา
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ตกใจเว้ย
ตามประเพณีพม่าเป็นอย่างนั้น
ผิดหรือเปล่าวะผิดหรือเปล่านะความคิดความคิดของผมผิดหรือเปล่า
อ่า ค่ะค่ะผิดหรือเปล่าที่เราคิดมาเพราะว่าลักษณะสถูป
อ่าผิดหรือเปล่านะแต่ ผมเคลียร์ไปเสร็จปุ๊บนะไปพบที่นี่ก็คือ ที่ มุมของตะวันออกเฉียงเหนือ
มุมทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือเรียกว่าเนี่ยมุมอีสาน
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเนี่ยทัศนคติของคนโบราณเรียกว่าอันนี้เป็นทิศมงคล
ทัศนคติของคนโบราณเชื่อว่าเป็นทิศมงคลนั่นคือมุมอีสาน
ทิศมงคล ใช่
นะคะ
มุมนั้นน่ะมีสถูปอันนี้ไปจริง
มีสถูป
สถูปเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไอ้มไอ้สถูปเนี่ยน่าสน
อืม อันนี้น่าสนใจ
น่าสนนะเพราะเพราะว่าที่สถูปของพระเจ้าเอ่อพระเจ้าบดมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะสถูปของพระเจ้าบดมเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นสถูปใหญ่แต่ว่าอยู่ตรงกลางสถูปใหญ่เนี่ย
ค่ะ อ่า
มีแต่พุทธบูชาแต่ไม่มีอัฐิของพระเจ้าบดม
ค่ะ อ่า
พระเจ้าบดมอัฐิของพระเจ้าบดมน่ะอยู่ที่มุมแล้วก็สถูปเล็กๆอยู่ในนั้นน่ะอัฐิของก็เลยผมก็เลยสนใจก็เลยผมก็เลยคุยกับพิศากับนักวิชาการแล้วก็ผมขุดตรงนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เจอหลักฐานอีกมากมายเลย
หลักฐานที่เมื่อกี้เนี่ยที่ผมมาก็คือไอ้บัตรแก้วมรกต
ค่ะ ค่ะ
บัตรแก้วมรกตเสร็จปุ๊บอันนี้แน่นอนแล้วของพระ
อ่าอันนี้มั่นใจแน่นอน
นะ นะแน่นอนของพระแล้วก็พระไม่ใช่พระธรรมดา
นะคะ ไม่ใช่พระธรรมดาค่ะ
นะไม่ใช่พระธรรมดา
แล้วก็กลายเป็นว่าไปเจอหลักฐานอื่นๆที่บอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับราชวงศ์
หลังจากนั้นก็เลยผมก็เลยเป็ดหน้าดินต่อ
ค่ะ
ตัวก็เลยสถูปเล็กๆ
เจอสถูปเล็กๆมากมายเลยนะคะ
เต็มไปหมด สมัยก็ไม่ไกลไม่ห่างไกลจากเนี่ยพระองค์นะ แต่ว่าสถูปทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพยายามมาสร้างใกล้ชิดที่สุดกับสถูปของพระเจ้า
ค่ะ หมายถึงว่าสถูปเล็กๆอื่นๆเนี่ยสร้างใกล้ๆกับสถูปของเจ้าฟ้าอุทุมพร
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
อื มค่ะ
ถูกต้อง
ทีนี้สงสัยอย่างนี้ค่ะจริงๆอันนี้น่าจะเป็นคำถามแรก เป็นคนพม่าแต่ว่าสนใจเรื่องประวัติศาสตร์แล้วเน้นที่ประวัติศาสตร์ไทยด้วย นะคะเป็นเพราะอะไรคะ
ทำ พูดจริงๆก็คือผมถ้าเป็นประวัติศาสตร์ของเอเชียเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมสนใจหมดเลย
อ๋อจริงๆถ้าเป็นของเอเชียสนใจหมดทีนี้อย่างนี้คุณมิกกี้มีนักวิชาการบางส่วนอาจจะบอกว่าเนี่ยพม่า อย่างเงี้ยเป็นการทำเพื่อแบบเรื่องการท่องเที่ยวหรือเปล่าในเรื่องของดึงดูดนักท่องเที่ยวของไทยเข้าไปอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องของความเชื่อบางเรื่องหรือบันทึกบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยคุณมิกกี้มองตรงนี้ยังไงคะ
ถ้ามาคิดอย่างนี้นะผมคิดว่าผมดีใจ
ดีใจ
ที่เฉพาะผมไม่ต้องไปต่อสู้ที่ขนาดนี้
อ๋อคือถ้าคืออ๋อคุณมิกกี้กำลังจะบอกว่าถ้าพม่าคิดอย่างนี้จริงๆนะผมจะดีใจเพราะผมไม่ต้องไปต่อสู้เลย
ต่อสู้ขนาดนี้เลย
อ๋อไม่ต้องต่อสู้มากมายขนาดนี้นะคะ
ตอนนี้ต่อสู้ก็คือเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยากหลีตรงนี้พม่ามันจะหลีอย่างเดียว
<laughs> คุณมิกกี้คะอย่างนี้ค่ะตอนนี้ใครๆก็พูดว่าเราจะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามีบาดแผลทางประวัติศาสตร์นะคะ ลึกบ้างตื้นบ้างนะคะในแต่ละประเทศในอาเซียนนะคะคุณมิกกี้ว่าเราจะก้าวข้ามบาดแผลเหล่านี้ไปได้ยังไง
เรื่องตรงนั้นนะเราก็ต้อง educate ใหม่นะ
ต้องให้การศึกษา
แต่การศึกษาใหม่
มากขึ้นนะคะการศึกษานี่ไม่จำเป็นต้องเรียนในโรงเรียนอย่างเดียวหรอกนะคะ
ใช่ใช่ไม่จะไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อย่างมาพูดในรายการแบบนี้ก็ทำให้อาร์ตเองอ่ะไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่ใช่ทุแล้ว ทุแล้วทุแล้ว
ก็กลายเป็นรู้เรื่องมากขึ้น
ทุแล้วทุแล้วเพราะว่าเราต้องนะนะสอนให้คนรุ่นหลังว่าประวัติศาสตร์คือ
นะคะ
นะ เป็นอดีต อดีต
ประวัติศาสตร์เป็นอดีต
อดีตนะแต่ว่าเราต้องจดจำเราต้องศึกษาไม่ได้ลืมนะเราจดจดจำเราเราก็ต้องศึกษา
คือไม่ได้ให้ลืมนะ ค่ะ
เป็น lesson เป็นเป็นลักษณะถ้าสมมติว่าในประวัติศาสตร์โบราณสมัยก่อนรู้ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยเหมาะสมไม่ค่อยดีในสมัยนี้นะเราก็ไม่เอามาใช้
ค่ะ อ่า ประเด็นก็คือว่ามีแหละเรื่องราวที่เป็นความขัดแย้งไม่ใช่ไม่มีเราก็ยอมรับแล้วเราก็รู้เพียงแต่ว่าเราไม่ทำอีก
นี่ ใช่ นี่ ถูก ไม่แถมเอ
ถึงบอกว่าอย่าทำให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์นะเนี่ยมีคำโบราณไม่ต้องโบราณหรอกใช้ได้ถึงปัจจุบัน
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่ใช่
คุณมิกกี้คะยังมีประวัติศาสตร์ร่วมนะคะมี พระมหากษัตริย์อย่างเรื่องประวัติศาสตร์ร่วมไทยพม่านะคะอย่างเรื่องพระนเรศวรหรือว่าเรื่องของ พระสุพรรณกัลยานะคะ พม่ามีบันทึกไว้อย่างหนึ่งไทยมีบันทึกไว้อย่างหนึ่งนะคะเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีความแตกต่างและบางคนก็ยังพยายามที่จะหยิบเรื่องเล็กๆอยู่เนี้ย
ถูกต้อง
อาร์ตขออนุญาตใช้คำว่าหยุมหยิมคือคือบางเรื่องเรื่องมันเล็กมากๆในรายละเอียดเพราะว่าคือคือเป็นเรื่องในอดีตซึ่งเรา บอกได้เลยว่าจริงๆอะเราไม่รู้หรอกนะคะแต่อยู่ที่ว่าใครเป็นคนบันทึกแล้วรายละเอียดการบันทึกมันจะแตกต่างกันอย่างไรทีนี้เราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้กันยังไงดีคุณมิกกี้
ใช่ ถูกต้อง ไอ้เรื่องที่ประวัติศาสตร์เนี่ยเราชำระใหม่หรืออะไรต่างๆนี่เราทำไม่ได้เพราะประวัติศาสตร์ที่
คุณมิกกี้มองว่าทำไม่ได้เหรอคะชำระประวัติศาสตร์
ทำไม่ได้ถ้าทำก็นี่ไอ้
ทำไมล่ะคะ
ทีนการทบเทียงการทะเลาะกันไม่จบ
อ๋อถ้าเกิดว่าทำก็จะทะเลาะกันไม่จบ
ไม่จบเพราะว่าอะไรนะต่างคนต่างบันทึกมานะสมมติว่านะ นะชาติชาติชาติไทยมาบันทึกมาประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ ค่ะ
นะ คนเอ็นมานะ
เอางี้ง่ายๆคุณมิกกี้บันทึกมาอย่างหนึ่งอาร์ตบันทึกมาอย่างหนึ่ง
เออ พยานใน
อ่ะถ้ามาบอกว่าเอาของอาร์ตกับของคุณมิกกี้ไม่เหมือนกันยังไงอาร์ตกับคุณมิกกี้ก็ต้องทะเลาะกันอยู่ดีเพราะว่ายังไงอาร์ตก็ต้องพยายามยืนยันในฝั่งอาร์ตใช่ไหม
ต้องทะเลาะกันอยู่ดีอ่ะ ใช่ทะเลาะกันยืนยันใช่ถูกต้อง
คุณมิกกี้ก็ต้องยืนยันในฝั่งคุณมิกกี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะทีนี้ทีนี้ทำยังไงอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ให้ชำระอ่ะไม่ให้ไม่ให้มาพูดกันว่าเอาให้มันตรงกลางได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ตรงนั้นก็คือที่เมื่อกี้เนี่ยผมบอกก็คือประวัติศาสตร์คืออดีตอดีตที่ผ่านมานะเราต้องเป็นอันนี้เป็น
ประวัติศาสตร์คืออดีต
lesson นะเราต้องเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
หลังจากนั้นเราต้องรักษาประวัติศาสตร์แต่ว่าไม่ต้องเอามาใช้ในปัจจุบันเพื่อประโยชน์ปัญญา
ค่ะ
แค่นั้น
เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า จะให้ทุกคนลืมเลือนไปค่ะเรายังสามารถจดจำแล้วก็ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะทำอย่างไรล่ะคะที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ที่เป็นเรื่องราวความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณมิกกี้ฮาร์ทขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณนะคะติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด นะคะหรือว่าที่อีเมล artclub at thaipbs dot or dot th ค่ะหรือว่ากดไลค์นะคะตอนนี้เรามีแฟนเพจแล้วค่ะ facebook dot com slash artclubthaipbs วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ